ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบสาม นะครับเป็นวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้นัดมีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดจัดหนักอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับมองหารถไถมือสองนะครับช่วงนี้เป็นหน้า low season นะครับใครซื้อรถช่วงนี้ก็จะได้ถูกหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าขายฤดูการขายก็รถอาจจะไม่มีเลือกเยอะเหมือนอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็รถแน่นๆจุกๆเลยนะครับวันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับด้านล่างก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวพาลงไปดูด้านล่างด้วยนะครับวันนี้นะครับเห็นข้างบนรถสไลด์นัดก็จะไปส่งมอบนะครับเป็น ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี จากทางอำเภออ่า อะไรเนาะ ทางอำเภอสามขามสแกแสงนะครับจังหวัดโคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมาจองเข้ามานะครับมาเดี๋ยวเอาคันแรกก่อนแล้วกันนะครับเอาแถวสองก่อนแล้วกันนะครับคันแรกนะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับรถเครื่องเกียร์ดีนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวขายตามสภาพนะครับรถใช้งานได้ปกติระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ก็มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับส่วนท่านใดที่จะเอาหางตัดหญ้าด้วยนะครับเป็นหางตัดหญ้ามือหนึ่งของ เค พี ดี คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับนัดจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับรถเพิ่งเข้านะครับคันนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาคันที่สองครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด Limited Edition นะครับตัวนี้ เป็นโฉม Limited ครับปรับสภาพสวยๆจากทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับหน้ากากท่อสูตรนะครับอ่าเสาค้ำหลังคาสวยๆเลยครับสีหลังคานะครับสีใบมีดนะครับอ่าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับตัวนี้เราเก็บงานให้พร้อมใช้เรียบร้อยสวยๆนะครับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ สามแสน บาทถ้วนนะครับนัดจัดโปรรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ส่งให้ฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครไม่โอนกรรมสิทธิ์นะครับก็เอาไปส่วนลดตัดไปอีก หนึ่งหมื่น นะครับเหลือ สองแสนเก้าหมื่น นะครับรถสวยๆเช็คพร้อมใช้ขับเท่ๆนะครับไม่เหมือนใครครับลายสติกเกอร์ออกแบบโดยทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับเองเลยนะครับตรงนี้นะครับขับหล่อๆครับบอกเลยว่าโฉม limited สีแบบนี้นะครับไปสั่งนะครับไม่ได้นะครับที่อื่นไม่มีนะครับสีแบบนี้ตรงแบบนี้ไม่มีนะครับเพราะสีเราสั่งเป็นเบอร์พิเศษไปนะครับเราสั่งผสมนะครับเป็นเบอร์พิเศษไปนะครับตรงนี้ถ้า มืดๆนะครับมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับถ้าโดนแดดหน่อยก็จะจ้าเป็นอีกสีหนึ่งนะครับถ้าโดนฝนนะครับอากาศครึ้มๆก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับเลี่ยมๆนะครับเงาสะท้อนเห็นตัวนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ครับเพื่อนๆนะคันนี้สามสิบหกแรงม้าครับอุปกรณ์สองชิ้น รถสวยนะครับอ่าผมเปิดมุมกว้างให้ดูครับ ลูกหมากนะครับอ่า พวกจุดรั่วซึมนะครับเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้มาพร้อมหางนะครับอันนั้นเป็นหางนะครับอ่า มาพร้อมหาง ห้านะครับ คันนี้นะครับก็ยังเป็นโปร เก้าจุดเก้า ให้นะครับอ่ายังค้างโปรอยู่นะครับก็ให้เป็นราคาเดิมครับคันนี้อย่าขายนะครับ คันโค้งนะครับตัวนี้ราคา สองแสน อ่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทแล้วกันนะครับจากราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปรับลดราคาลงมายางใหม่สี่เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบเรียบร้อยนะครับคันนี้สวยๆเลยรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้รถสวยสีเดิมนะครับอยากให้เพื่อนๆเอาไปใช้นะครับคันนี้นะรถการันตีเลยครับตัวนี้สภาพเครื่องยนต์สภาพเกียร์นะครับไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถสวยสีเดิมนะครับยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้นะครับดูนะครับใบมีดยังไม่หลวมเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นยี่สิบแปดแรงม้านะครับอ่าเป็นรถตระกูล L นะครับ ก็ลงไร่ก็ได้ไถนาก็ดีไปตัดหญ้าก็ได้ครับอ่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ไฟท้ายแตกสองข้างนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับเบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถปีห้าสิบทะเบียนสองสามอ่าสองแปดสามหนึ่งอุดรธานีนะครับรถทางอุดรนะครับสองชิ้นนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรถสวยนะครับอ่ารถสวยสีเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจหารถไว้ไปใช้งานตัวนี้เป็นสามสูบสองเพลาโฟร์วิวด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power น่าใช้น่าจับจองนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นรถตักคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์ชุดตักชิ้นเดียวนะครับรถจดทะเบียนปีหกสองสภาพยางนะครับสวยๆนะครับสภาพยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมา เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ รุ่นใหญ่กันบ้างนะครับที่จริงมีถึง เอ็ม เก้าห้า นะครับแต่ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับ คันนี้เปลี่ยนหน้าใบมีดให้ใหม่เก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางรถปีห้าหนึ่งนะสีสันสวยๆนะครับรถเดิมๆเป็นรถ บ้านครับแต่ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตัวนี้จากราคา สี่แสนสามหมื่น ปรับลดราคาลงนะครับตัวนี้เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับเครื่องเกียร์ดีระบบใช้งานได้ปกติใครจะหารถไว้ไปดันไปใช้งานนะครับลงไร่ทำนาทำสวนนะครับเหมาะเลยตัวนี้สองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับ เอาไปราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้รถเดิมสีสวยนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้แล้วหนึ่งคู่นะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับรถถือว่าแน่นนะครับปีห้าแปดนะครับท่อนคลัตช์ยังเดิมๆเลยครับ นะครับรอยซีลกาวยังไม่เคยแกะครับ ลูกมงลูกหมากลูกปืนล้อแน่นนะคันนี้นะครับใครหารถเดิมๆไว้ใช้งานจากราคาสามเก้าห้านะครับ วันนี้เหลือแค่ สามแส เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทส่งอีกส่งฟรีให้อีกสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับเพิ่งมาเพิ่งเข้ายางใหม่ๆนะครับยางหน้าใหม่ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรุ่นที่ นิยมใช้นะครับสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับรถรุ่นนี้ มาเร็วแล้วก็ออกเร็วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานนะครับนัดการันตีเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เป็นสามสิบสี่แรงม้า อ่ะราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบส่งฟรีสามร้อยกิโลรถเช็คอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับใหม่ทั้งหมดไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์แผ่นหลังคากระจกนะครับใหม่ๆเบาะใหม่นะครับของเหลวนะครับใหม่ทั้งระบบครับสีเก็บใหม่รอบคันครับเข้าบ้านสวยๆเลยครับตัวนี้ราคาตามท้องตลาดถ้าไม่เก็บสภาพก็อยู่ที่ประมาณ แสนหกนะครับแสนหกไปหา แสนแปดแสนเก้าแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหรือใครไปซื้อถูกๆแบบเก็บเยอะๆก็ประมาณ แสนเอ็ดแสนสองแสนสามแสนสี่นะครับก็ราคาประมาณเริ่มต้นที่หลักแสนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้แต่ว่าเราบิ้วใหม่เราเก็บงานใหม่นะครับเราก็ขายในราคานี้ครับใส่ท่อสูตรท่อลั่นทุ่งให้นะครับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้ไปชมกันต่อครับ อ่ามาชมกันต่อนะครับก็มาดู เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับพอดีสนามทดสอบมันแฉะก็เลยไม่ได้ไปดูอยู่ใกล้ๆนะครับคันนี้นะครับนัดก็เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับเป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ปีห้าสามนะครับซึ่งได้เช็คในระบบเครื่องยนต์นะครับระบบพวกยางต่างๆนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่น ก่อนนะครับหากเราปรับสภาพนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือเช็คระบบพร้อมใช้พวกฝาบอดี้พวกเบาะพวกแผ่นหลังคาตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะมาชมกันต่อ นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวแล้วครับ คูโบต้า ดี ซี หกแปด จี นะครับรถอุ้มแปดร้อยกิโลกรัมครับถังอุ้มแปดร้อยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นรถที่ว่านัดบอกว่าเกี่ยวปีเดียวแล้วสามารถคืนทุนได้เลยนะครับรถลูกค้าเดิมเช็คไว้เรียบร้อยดูราวใบมีดครับ อ่า นะครับ รถผู้เฒ่าใช้นะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิม ขายออกเนื่องจากไปไม่ไหวครับต้องใช้เงินนะครับไปรักษาตัวเองนะครับคุณพ่อก็เลยให้นัดไปเอามาไว้ขายนะครับที่จริงได้เทรลเลอร์มานะครับเทรลเลอร์ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับราคารถคันนี้นะครับจาก สองแสนห้าหมื่น นะครับนัดก็ปรับลดราคาลงเหลือแค่ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นรถฉวยนะครับฉวยนะฉวยสวยแท็กช่วงล่างดีนะครับแท็กช่วงล่างดีนะครับแท็กสวยทั้งสองข้างนะครับมาอีกหนึ่งคันก็จะเป็นคันนี้นะครับรถเกี่ยวเราเหลือสองคัน คันนี้จะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ ที่จริงถ้าปรับสภาพราคามันก็อาจจะถึง สี่แสน ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเราขายตามสภาพแต่รถ สีเดิมนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับแผกสวยด้วยทั้งสองข้างนะคันนี้อ่านัดให้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับรถอุ้มปีห้าแปดด้วยนะครับไปเก็บก็เก็บอีกไม่เยอะครับเก็บอีกไม่เยอะถ้าใครจะเอาไปใช้งานก็ไปหุ้มเบาะใส่หลังคาหน่อยก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเกี่ยวไปก็ดูแลบำรุงรักษาไปครับสำหรับคันนี้นะครับเอาไปราคาที่ สองแสนเก้าหมื่น จัดโปรจากราคา สามแสนสามหมื่น นะครับอ่าส่วนใครที่มองหานะครับพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเทรลเลอร์นะครับ อ่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับมาลากกลับเองก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับส่วนส่งให้ในระยะสองร้อยกิโลก็อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ตู้สีข้าวจัมโบ้นะครับห้าฟุตเกษตรพัฒนาก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับมาลากกลับเองนะครับเทรลเลอร์มือสองนะครับตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ารถขุดนะครับ รถขุดคันนี้อยู่ที่ อ่าสองแสนห้าพันครับ สองแสนห้าพันนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับรถขุดคันนี้นะครับ ฐานสามใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับยังมีอยู่นะครับตัวนี้ สองหมื่นหกพัน ครับราคา สองหมื่นหกพัน บาท โรตารี่นะครับมือสองนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ราคา สามหมื่น บาทแล้วกันเนาะมาเลือกเอานะครับมาดูมารับสินค้ากับเองตอนนี้มีเมตรหกเมตรแปดแล้วก็หนึ่งสามห้าแล้วก็รุ่นใส่ เค อาร์ ที นะครับมีนะครับ เอ่อกระบะนั่งผูกมัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับมารับเองก็จัดโปรนะครับอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผานขุดนะครับของปอเสรีใบยี่สิบสองนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับมารับเองจัดโปรแล้วกันนะครับเอาแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเอาแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ผานขุดก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเหลือของตาเพชรแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับต่อพ่วงต่างๆที่ณัฐแทรกเตอร์ได้มีวางจำหน่ายขาริปเปอร์ก็มีนะครับหรือว่า จะเป็นอ่า ถังปุ๋ยนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถแถวหน้ากันต่อหน่อยนะครับ อ่ามาดูรถแถวหน้าครับรถหลากหลายคันเลยนะครับที่แถวหน้าวันนี้ก็ อัดแน่นจัดเต็มนะครับก็จะมียันม่านะครับตระกูลสามสิบเก้าแรงแล้วก็รถเกี่ยวยันม่าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมาคันนี้ครับ ที่เปิดหัวปก เก้าหมื่นห้าพัน บาทจะเป็นคันนี้นะครับสำหรับรถไถนั่งขับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทได้ใบมีดแล้วก็ได้หางนะครับตัวนี้สามารถไปปั่นหางตัดหญ้าได้นะครับดูโฟกัสที่ยางนะครับยางใหม่ๆเลยครับทั้งสี่เส้นนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับรถถือว่า ขาดแค่แบตครับไดสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับเราก็เลยขายแค่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับมือหมุนใช้งานได้ปกติครับตัวนี้นะครับอ่าใครหารถถูกๆราคาย่อมเยาไว้ใช้นะครับแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียน ส่วนคันนี้ ติดจองไปเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี จากทางจังหวัดตราดมากๆนะครับตราดจันนะตัวนี้นะครับมาจองพร้อมหางตัดหญ้าใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็ รอเก็บงานแล้วก็รอส่งมอบในเย็นวันนี้นะครับลูกค้าจองมาแล้วเรียบร้อยมัดจำมา หนึ่งหมื่น นะครับเป็น เค อาร์ ที ตัวท็อปมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น บี สองสี่สองศูนย์ นะครับยี่สิบสี่แรงม้านะครับตัวนี้เป็นสามสูบสองเพลาโฟร์วิล ขับเคลื่อนสี่ล้อเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยรถสวยสีเดิมนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้วเช็คระบบใหม่แล้วนะครับ เราปรับลดราคาให้นะครับ คันนี้เหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ ใครสนใจอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ไปดูใกล้ๆครับ พวกเบาะต่างๆนะครับ ใช้งานพันอ่าห้าร้อยเจ็ดสิบสามชั่วโมงครับ ไม่ขาดนะ ตัวนี้ผานก็ ใบเต็มๆนะครับ ผานใบเต็มๆ ชุดท้ายสวย นะครับ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอเปิดมุมกว้างนิดนึงนะครับ อ่า แอล สามสองหนึ่งแปด วันนี้มีคนจีบนะครับ ลูกค้าจากทางบ้านผือนะครับ จีบไปอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับจัดโปรอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ รถสวยๆ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง ตัวนี้รถปี หกสิบ นะครับ เล่มทะเบียนตัวนี้รอ สี่สิบห้า วันทำการนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถสวยๆ สีเลี่ยมๆเลยครับ สีเดิมๆนะชุดบนนะครับ เราเก็บแค่สีคันล่างกับสีล้อ ตัวนี้ เกียร์เป็นเกียร์ shuttle ด้วยนะครับ เป็นเกียร์แบบ สี่ศูนย์ นะครับ แขนหลังเป็นก้ามปูด้วยนะครับ ยกน้ำหนักได้เยอะๆเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ สามสิบสี่ แรงม้า ตัวนี้ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รีวิวไปคลิปคนดู สองพันห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากเลือกอยากจับจองเอาไปไว้ใช้งานไหมนะครับ รถคันนี้ก็เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นครับ สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเหลวนะครับ จุดรั่วซึมนะครับ เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่สวยแค่สีนะครับ รถระบบถือว่าพร้อมใช้เครื่องเกียร์แน่นนะครับ อันนี้ สองแสน อ่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะครับ ฝาถังน้ำมันเล็กด้วยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ สามสิบหก แรงม้า เหลือคันเดียวนะครับ ที่ปรับสภาพเสร็จแล้ว ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ สีหน้าใบดันนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลว เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบครับ สวยๆเข้าบ้านนะครับ ถ้าใครจองเดี๋ยวตัดสีใบมีดให้นะครับ พอดีเอาไปลองมานะครับ ก็ราคานะครับ อยู่ที่ สองแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที อุปกรณ์สองชิ้น ถัดมานะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ สี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ จัดโปรแล้วกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จัดโปรเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ลดลงเหลือราคา สามแสนสี่หมื่น เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ส่งฟรีแค่ สองร้อย กิโลเมตรแรกนะ เป็นรถไล่สีสวยเดิม คันนี้ใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ดูนะครับ ท่อนคลัตช์ รถเดิมๆนะครับ สีคานใบมีดนะครับ เดิมๆ สวยๆเลยนะครับ ถ้าใครเอาหางด้วยก็เดี๋ยวบวกราคาหางเพิ่มนะครับ ตามราคาเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นอิซากิ สี่สิบ แรงม้าเทอร์โบนะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ อ่า นะครับ แล้วก็ทางหลังจะเป็นโรตารี่ครับ ราคาจาก สามแสน นะครับ คันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้น รถสวยๆ รถปี หกหนึ่ง ด้วยนะครับ ใช้งาน สองพันสี่ร้อย ชั่วโมง เป็น Iseki เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเทอร์โบด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถรุ่นเดียวนะครับ ในตระกูล สาม สูบที่มีเทอร์โบติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สวยๆ เดี๋ยววันนี้ลงคลิปให้ดูนะครับ ก็เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส ที ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ จากราคา สี่แสนสี่หมื่น นะครับ เช็คใหม่ยางใหม่ สี่ เส้น เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบ เก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อย ผานด้านหลังจะเป็นผาน สองสี่หก เอฟ นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ อ่า พร้อมใช้นะ ตัวนี้นะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อ่า สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที เสากลมนะครับ อ่า ตัวนี้ปี ห้าสี่ ตัวนี้ปี ห้าแปด ต่างกันที่โครงหลังคานะครับ ตัวนี้รุ่นเก่ากว่านะครับ แต่เช็คใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นเหมือนกันครับ แล้วแต่งบที่ลูกค้าตั้งมาครับ เมื่อก่อนเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น เลยนะครับ ถึง สี่แสน เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ช่วงนี้หน้า low season ครับ ก็จัดโปรเหลือแค่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รถเช็คสวยๆ บิวแล้วพร้อมใช้นะครับ สภาพพร้อมส่งได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคันเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่ะ ยังไม่เก็บงาน เอาราคาแบบเบาๆหูก่อนนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้ ห้องคัดตัดแล้วนะครับ สีเดิมๆนะครับ รถยังไม่ทันได้ ล้างยังไม่ทันได้เช็คนะครับ รถถือว่าแห้งดีด้วยนะครับ แขนหลังเป็นก้ามปูนะครับ พวกเสื้อพวกอะไรไม่แตกนะครับ มาพร้อมกับหางกระทู้นะครับ เป็นหางกระทู้ห้าใบนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนครบปี หกสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็รถด้านล่างกันอีกนะครับ อ่า มาดูรถหน้าร้านกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่รอส่งมอบ แต่มีรถที่ขายได้หนึ่งคันนะครับ พอดีไม่อยากเอาข้ามไปครับทำเป็นรถโชว์ไว้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Limited Edition นะครับ จากราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราปรับ รถจัดโปรลงมานะครับ มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับ เหลือแค่ สี่แสน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ อันนี้รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ็น ที Limited Edition นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่หาไว้ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ควรพลาดไม่ควรผิดหวังนะครับ รถสวยนะครับ ไปซื้อมือหนึ่งที่ศูนย์นะครับ แปดแสน กว่านะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราทำให้ใหม่นะครับ ใส่ชุดแต่งให้ด้วยนะครับ ทั้งเสาค้ำหลังคาทั้งซ่อท่อซิ่งเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถใหม่ๆไว้ใช้งานนะครับ เป็นคันนี้ปี หกหนึ่ง นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคา สี่แสน บาทเท่านั้น รวมโอนกรรมสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวไปดูรถที่เข้ามาใหม่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่ครับ มารับเองช่วงนี้ก็ส่วนลด ตัวละ สามพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวนัดจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับ ด้านหลังอู่ว่าเก็บงานกันถึงไหนแล้ว อ่า มาดูด้านล่างนะครับ ห้าสิบอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เตรียมทำเป็น limited เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปจอดด้านบนก่อนนะครับ เผื่อใครอยากซื้อตามสภาพนะครับ รถถือว่าสวยนะ เป็นคราบน้ำเฉยๆนะครับ แต่ไม่ผุนะครับ เป็นคราบน้ำเฉยๆพ่นสีแดงขัด แล้วก็พ่นสีส้มก็จบแล้วนะครับคันนี้นะครับ สวยๆสีล้อเดิมๆเลยนะครับ ชุดท้ายก็ นะครับนี่กัดออกจะหมดแล้วนะครับพ่นสีเทาหน่อยก็น่าจะว้าวแล้วนะครับคันนี้ก็ อยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมหางนะครับสองชิ้นนะครับ อีกหนึ่งคันก็คันนี้ครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด เพิ่งเข้านะคันนี้ราคา สองแสนสามหมื่น อ่าสวยๆเลยนะครับ รถไล่ยางเดิมๆครับคันนี้ อ่า สองแสนสามหมื่น บาทใช้งาน สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับรถสวยๆอุปกรณ์สองชิ้นมาพร้อมกับหางบุกเบิก นะครับอ่า สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี Limited Edition ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับใครที่อยากจองไว้นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันก็ จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด Limited Edition ครับตอนนี้งาน อ่า Limited มีที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยที่เก็บงานแบบสวยๆนะครับแล้วทำในสไตล์ของเรานะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษของเราเลยนะครับกำลังเช็คครับเช็คใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่าของลงของเหลวนะครับนี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับพวกซีลนะครับเช็คเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ครับคันนี้นะครับส่วนตัวนี้รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าจองแล้วนะครับขอเป็นเกลียวดัน นะครับนัดรับไม่เกิน ไม่เกินสิบวันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้เลื่อนเข้าไปทำสีนะครับเปลี่ยนแกนใหม่นิดนึงนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับรถไถมือสองที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับ